สวัสดีครับทุกคนมาเจอกับ THETAR อีกแล้วนะครับ คลิปนี้ไม่ได้มาทำ reaction แต่จะมาทำ recap นะ เนาะก็เป็นซีรีส์ที่ เป็นกระแสมาแรงมากๆเนาะในโซเชียลทุกช่องทางที่ผมแบบติดตามกับซีรีส์เรื่อง Revenged Love นะครับศัตรูหัวใจคือแฟนใหม่ผมเอง โอ้โห แค่ชื่อเรื่องก็ <laughs> เฮ้ยจริงๆ ชื่อเรื่องนี้มันมีความแบบตั้งได้แบบไทยๆเนาะแล้วก็มีความน่าสนใจเนาะตรงที่มันเป็นซีรีส์วายจีน นะฟังไม่ผิดมันคือซีรีส์วายจีนซึ่งตอนที่ผมได้ยินคือผมเอ๊ะเลยว่าเฮ้ยใช่เหรอตอนแรกผมไม่เชื่อเลยว่าเฮ้ยมันซีรีส์วายจีนจริงๆเหรอสรุปก็จริงเนาะแต่ว่าคิดว่าเรื่องนี้คงจะไม่ได้ฉายในจีนแผ่นดินใหญ่เนาะคิดว่าอย่างนั้นพอเราเห็นกระแสปุ๊บ อดใจไม่ได้เราก็เลยพยายามที่จะเลี่ยงเนาะแล้วก็มาตามดูด้วยตัวเองเนาะซึ่งตอนนี้ผมก็รับชมไปได้2ตอนเนาะแต่วันนี้เราจะมา recap EP 1 กันสักหน่อยคือมันไม่ใช่แค่ซีรีส์วายจีนธรรมดาแต่มันเป็นซีรีส์วายจีนที่ เต็มตอนอ่ะคุณ40นาทีอะไรเงี้ยเราได้ดูจุใจ40นาที24ตอนเลยนะ น่าสนใจเหมือนเราดูซีรีส์จีนธรรมดาธรรมดาเรื่องหนึ่งเลยนะก็หลังจากที่ผมได้ ไปดูมา2ตอนชอบมากชอบจนถึงมาต้องมานั่งทำคลิป recap เลยเนาะอันนี้เป็นคลิป recap คลิปแรกของช่องเราเลยนะครับผมคือชอบจริงเรื่องนี้มีตัวละครอยู่ประมาณ 4-5 ตัวละครเนาะก็คือพระเอกนะคือฉือเฉิงนะนายเอกก็คืออูฉี่ฉงเนาะแต่ว่าเดบิวต์ใหม่เป็นอูสั่วเว่ยนะครับแล้วก็เพื่อนนายเอกไหมเราต้องเรียกว่าเพื่อนนายเอกไหมก็คือ เจียงเสี่ยวช่วยนะแล้วก็ เพื่อนพระเอกหรือเปล่าเป็นเพื่อนกันหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะก็คือพี่กัวเฉิงอีเนาะแล้วก็คนสุดท้ายก็คือเป็น เขาเรียกว่าซีรีส์วายทุกเรื่องจะต้องใส่มาสักตัวละครหนึ่งนะเป็นตัวละครผู้หญิงอย่างเย่เย่เนาะ ก็คือเปิดเรื่องมาเนี่ยตัวของนายเอกเนาะคืออูฉีชงเนี่ยคือ ก็ เป็นคนฐานะยากจน ก็คือบ้านแบบบ้านไม่ค่อยรวยนะฮะแล้วก็ทำงานหาเงินเดือนอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยเนาะแล้วก็มีแฟนอยู่คนหนึ่งก็คือตัวของเย่เย่นี่เองนะครับผมก็ยังไงอะคือตัวของเย่เย่เนี่ย น้องอูเนี่ยเสี่ยวอูเนี่ย นัดมาที่บ้านแบบจะมาทำอาหารกินกันแม่จะมาเจอลูกสะใภ้แต่ว่าเย่เย่เนี่ยเป็นผู้หญิงที่ติดแกรม ระดับ ท็อปสุดระดับ10ไปเลยเนาะก็คือพอมาเจอสภาพ บ้านแล้วแบบ เนาะการเดินทางเนี่ยแค่มาที่บ้านเนี่ยก็เหม็นนี่อย่างเงี้ยเนาะ ก็เลยจะขอเลิกเลย <laughs> อย่างนี้เลย ง่ายๆเลยคือแบบเอาง่ายๆคือผู้หญิงต้องการผู้ชายรวยเนาะแต่ว่าน้องเสี่ยวอูเนี่ยไม่รวยไงก็เลยขอเลิกตรงนั้นเลยเนาะที่บ้านนะฮะทั้ง จนสกปรกอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็อ้วนด้วยอะไรเงี้ยแบบไม่ตรง beauty standard เนาะก็เลยเศร้ามากเนาะสำหรับน้องเสี่ยวอูก็เลย ยังไงไปคิดที่จะพัฒนาร่างกายตัวเองออกกำลังกายอะไรเงี้ยเนาะดูแลตัวเองจนกลับมาผอมนะทุกคน แต่สุดท้ายแล้วก็คือไง สุดท้ายแล้วก็คือ โดนทิ้งอยู่ดีเพราะว่าเหมือนกับอีเย่เย่มันก็ไปจับผู้ชายไปเรื่อยนึกออกปะเออเนาะแล้วก็น้องก็ถูกซ้อมเนาะถูกซ้อมเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ได้ไปเจอกับตัวละครหนึ่งเนาะคือไปนอนคลินิก เนาะไปนอนคลินิกก็ไปเจอกับน้องเจียงเสี่ยวช่วยที่เป็นคุณหมออยู่ที่คลินิกเนาะอุ้ยตอนเราเจอนี่แบบโอ้น้องนี่แบบน่ารักมากเนาะเราแค่เห็นก็เดาโพได้เลย <laughs> แค่เห็นก็คือแบบว่าเดาโพได้เลยเป็นการเจอกันครั้งแรกเนาะหลังจากนั้นก็ได้คบกันเป็นเพื่อนเมื่อกี้เราพูดในส่วนของนายเอกไปแล้วเนาะทีนี้เรามาพูดส่วนของพระเอกดีกว่าเนาะตอนเราเห็นโปสเตอร์ดิโอ้ นี่แหละคือผู้ชายธงแดง <laughs> นี่แหละคือผู้ชายธงแดงที่ทุกคนใฝ่ฝันหรือเปล่าเนาะแต่ว่าเอาจริงกูหล่อมากเนาะก็คือตัวของฉือเฉิงนั่นเองทุกคนเปิดมาคือนายเอกจนใช่ไหม พระเอกก็ต้องรวยทะลุฟ้านะครับผมเนาะกับตัวฉือเฉิงที่เอาง่ายก็คือเป็นลูกคนรวย นะก็คือพ่อแม่มีธุรกิจเนาะมีบริษัทอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ฝั่งของฉือเฉิงเองก็แน่นอนตาม step นะฮะตาม step ผู้ชาย ธงสีแดง <laughs> เฮ้ยใครคิดว่าธงแดงหรือเปล่าแต่เรามองว่านี่แหละมันใช่เลย เนาะก็คือแบบเป็นผู้ชายแบบจอมเสเพลอะไรอย่างเงี้ยเนาะไม่ค่อยเอาการเอางานแล้วก็ ชอบเลี้ยงงูมากแล้วกูเป็นคนที่กลัวงูมากเนอะปะตอนงูโผล่มาแล้วกูตกใจนะครับทุกคนคือนั่นแหละเขาแบบ เลี้ยงงูโอ้โหเลี้ยงเป็นฟาร์มเลยเนาะเต็มไปหมดเลยเนาะแล้วก็มีลูกรักด้วยเนาะเป็นงูอะไรนะจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน น้องงูเหลือมปะสีเหลืองอะ ฉือเฉิงเนี่ยก็จะมีเพื่อนเนาะก็คือชื่อว่ากัวเฉิงอี่เนาะก็ feel เดียวกันเป็นคุณชายเหมือนกันอีกตระกูลหนึ่งแต่ว่า กัวเฉิงอี่เนี่ยจะเป็นการเป็นงานกว่าเอางี้ก็คืองานที่บริษัทงานธุรกิจครอบครัวก็ทำแต่ว่างานเล่นก็เล่นเหมือนกันเนาะแต่ว่าฝั่งฉือเฉิงเนี่ยจะหนักกว่าไงก็คือเราจะไม่เอาเลยนะฮะจนเกิดเหตุที่ว่า ตัวของพ่อเนาะเขาก็เรียกไปคุยแล้วก็ นะ feel ก็เด็กอ่ะมันก็ไม่อยากทำอ่ะนึกออกไหมก็เลย น่าจะเป็นพ่อนะเพราะเราดูไปแค่2 EP เนาะก็น่าจะเป็นพ่อแหละที่ <laughs> เป็นคนยักยอกงูที่เขาแบบว่าคอยสะสมเอาไว้นะก็เลย เครียดเครียดจัดตอนนี้ก็เลยตามหาอยู่ นะฮะทีนี้เราวนกลับมาที่อูฉีชงเนาะซึ่ง เขาหลังจากที่ออกกำลังกายเปลี่ยนตัวเองปุ๊บเดบิวต์เป็นอูสั่วเว่ยแล้วเนี่ยนะครับผมเขาก็เลยแบบมันต้องหาอาชีพอะไรสักอย่างหนึ่งทำเนาะเพื่ออัปเกรดฐานะตัวเองก็เลยคิด อาชีพแรกก็คือ น้ำตาลปั้นนะตุ๊กตาน้ำตาลปั้นนะครับผมขายแบบตามริมถนนอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็เลยไปเจอกับฉือเฉิงที่กำลังแบบเดินอยู่แถวนั้นพอดีเนาะแล้วทีเนี้ยแถวนั้นมันมีพ่อค้าที่แบบ โหดอ่ะทำตัว feel แบบเจ้าถิ่นอ่ะ นะครับก็เลยแบบว่ามีการปะทะกันเล็กน้อยระหว่างฉือเฉิงกับอีพ่อค้าคนนั้นนะฮะแต่ฝั่งของ เสี่ยวอูเนี่ยก็คิดว่า ในมุมฉันนะฉันคิดว่าเขาน่าจะคิดว่า ฉือเฉิงจะมาหาเรื่องหรือเปล่าเพราะตรงนั้นจริงๆแล้วว่าจะขายของมันต้องมีใบอนุญาตอะไรเงี้ยเนาะแต่เขาไม่มีไงเขาเลยคิดว่าฉือเฉิงเนี่ยมาหาเรื่องก็เลยยกกระถาง <laughs> น้ำตาลปั้น <laughs> โยนใส่เลยนะก็เลยเป็นภาพจำ first impression ที่ดีมากๆให้กับฉือเฉิงนะ <laughs> นะครับ แต่ทีนี้เนี่ย ด้วยความที่พอเขาปาทิ้งแล้วเขาก็หนีใช่ไหมก็เลยแบบมันทำอาชีพนี้ไม่ได้แล้วนะก็เลยไปปรึกษากับเสี่ยวช่ายเนาะว่าแบบเฮ้ยมันจะทำธุรกิจอะไรดีอะไรเงี้ยเนาะก็เครียดนิดนึงนะก็เลยไปทำ feel แบบถ่ายคลิป คือยังไงอะ เป็นแบบ เขาพยายามที่จะสาธิตแบบว่าเฮ้ยไปเดินเฉียดคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วแอบหยิบของอะไรแล้วก็จะสอนอะไรเงี้ยไปด้วยเนาะ เขาก็อัดคลิปแล้วอัดคลิปด้วยแบบไลฟ์ไปด้วยเนาะนะแต่ประเด็นคือไปเจอต่อนะคือตอนที่เขาโยนไอ้น้ำตาลปั้นเนี่ยเขาไม่เห็นหน้าไง เขาไม่เห็นหน้าก็เลยแบบว่า ไม่รู้ว่าไอ้คนที่กำลังยืนเป็นพระเอก MV อยู่อะคือฉือเฉิงเนาะก็เลยเดินเข้าไปหาแล้วก็เดินทำทีก็ไปชนแล้วก็หยิบโทรศัพท์มาเนาะแต่แน่นอนอะพระเอกของเราเนาะก็รู้อยู่แล้วเนาะว่ามันหยิบโทรศัพท์อะไรเงี้ยเนาะก็เลยล็อกตัวนะฮะก็เลยแบบกลัวไงน้องก็เลยกลัว ผมไม่ได้เป็นขโมยนะครับอะไรอย่างงี้ <laughs> น้องไม่ได้เป็นขโมยแต่ว่าแรงนะคือยึดอุปกรณ์ด้วยนะลงทุนซื้อมาเนี่ยเงินก็ไม่ค่อยมีนึกออกปะก็เลยแบบว่าซื้อของมาเพื่อที่แบบ เอามาทำไลฟ์ใช่ไหมก็โดนขโมยไปอ่ะน่าสงสารนะ <laughs> นะครับเนาะ พอโดนยึดไปอีก สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรก็คิดหาอาชีพใหม่อีกที่แบบว่าเฮ้ยฉันจะทำยังไงดี แบบจะต้องหาอาชีพใหม่ก็เลยไป ปรึกษากับเสี่ยวชัยอีกเสี่ยวชัยก็แนะนำว่าเฮ้ยเขามีญาติเนี่ยที่ทำงานอยู่กับบริษัทนี้เนาะเกี่ยวกับขับรถบรรทุกเนาะก็เลยฝากให้ ญาติเขานี่ ยังไงอะแบบ ดูช่วยดูให้หน่อยช่วยรับหน่อยอะไรเงี้ยเนาะก็เลยไป ทำตรงนั้น แต่ก็แน่นอนอีกก็ไปเจอต่ออีกเช่นกันเนาะไปเจอฉือเฉิงเพราะว่า ตรงบริษัทนั้นอะที่อยากขนของเนี่ยก็น่าจะเป็นบริษัทของเขานั่นแหละเนาะซึ่งตัวฉือเฉิงเองเนี่ยก็สงสัยว่า ไอ้งูที่หายไปเนี่ยนะฮะคือ ต้องเป็นพ่อแน่ๆแล้วต้องเอาไว้ตรงนั้นเนาะเพราะเปิดคลังสินค้าใหม่เนาะก็เขาก็คิดว่าพ่อเนี่ยน่าจะเอางูไปไว้ตรงนั้นก็เลยไปลงไปที่บริษัทไปหน้างานเนาะแล้วก็ไปเจอกับน้องเสี่ยวอู่ที่กำลังจะขับรถเนาะแล้วลูกน้องจะมาขอตรวจแล้วไม่ให้ตรวจไงแล้วก็มีการแบบอุ้ย จับดันติดประตูนะ <laughs> ฟรินฟรินฟริน
你谁呀？凭什么要给你打？董事长说了，这一批货谁都不能开。
โอ้โห
师哥，
ชัดเจน
车找着了啊！
<laughs> มือ
他可是小池总的人，你打开给他看看。什么小吃八吃，谁来都不行。莫名其妙一帮。
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อุ้ยเจอกันอีกแล้วรอบที่200
王总，哎，
ว้ายว้าย
来来，都给我撬开！哎，这车不能开，我保证过天王老子来了都不能开。就是呢，老子就是天王老子。
หันดูก่อนลูกหันดูก่อนไม่คุ้นเสียงเหรอลูก3รอบเลย
师哥，全是零件。
อ้าว ว้ายนั่นอะไรอย่างนี้นะครับผมแต่ว่าณฉากตรงนี้ก็ได้เห็นภาพบาดตาบาดใจเนาะบาดตาบาดใจยังไงก็คือได้เห็นอียายเย่เย่เนี่ยที่แบบว่า คือหลังจากที่มันเนี่ย ไป บอกเลิกเนาะแล้วก็ทีนี้มันก็ไปเจอกับฉือเฉิงพอดี นะพอมันเจอฉือเฉิงปุ๊บมันก็เห็นแล้วว่ามันจะจับผู้ชายคนใหม่อีกแล้วนะก็เลยพยายามที่จะเข้าหาฉือเฉิงเนาะแต่ว่าไอ้ผู้ชายคนนั้น <laughs> ที่อยู่กับมันตอนนั้นก็ไปหาเรื่องไงไปหาเรื่องแบบไปดูรถเตะรถของฉือเฉิงนะก็เลย ตามไปชนเลยจ้ะ <laughs> พอชนปุ๊บมึงสลัดทิ้งเลยเนาะแล้วตัวของฉือเฉิงก็เลยเห็นว่าอีเย่เย่เนี่ยเอาอีกแล้วเห็นมันเพิ่งเห็นมันอยู่แมปอะไรเงี้ยเนาะ ซึ่งจริงๆมันก็แสดงอย่างชัดเจนว่ามันต้องการฉือเฉิงมากแล้วประเด็นคือ ประจวบเหมาะกับที่พ่อเนี่ยอยากจะให้ลูกมีแฟนมีครอบครัวได้แล้วอะไรเงี้ยแล้วพอมาเจออีนี่มันไซโคบ่อยๆ เขาก็เลยมองว่าเฮ้ยอีนี่อาจจะเป็น choice ที่ดีที่เอามาแบบ feel แบบตบตา แบบนะก็แบบนี่พอดีเลย กำลังจะหาแฟนสักคนหนึ่งหาผู้หญิงสักคนหนึ่งพอดีเลยก็เลยคิดว่าจะเอาอีเย่เย่นี่แหละนะแล้วประเด็นคือเราไปเจอกันที่ตรงบริษัท นะครับผมก็เลยแบบ น้องก็เลยคิดที่จะวางแผนอะไรสักอย่างหนึ่งที่จะ จัดการ เย่เย่เนาะล้างแค้นนะครับผมเนาะอันนี้ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงอ่ะทีนี้มาฝั่งของเสี่ยวช่วยกันบ้างนะครับหลังจากที่เสี่ยวอู่เนี่ยไปปา น้ำตาลปั้นนะใส่ฉือเฉิงแล้วก็วิ่งกลับมาที่คลินิกนะครับผมก็บริเวณนั้นก็มีคุณชายกัวเนี่ยอยู่แถวนั้นพอดีก็เลยตามมาเนาะแต่ฝั่งของเสี่ยวอู่อะคิดว่า เป็นฉือเฉิงเนาะแต่จริงๆไม่ใช่แต่ทีนี้เนี่ยตัวของคุณชายกัวก็มาเห็นเนาะเสี่ยวชายกำลังนั่งอยู่ที่เคาน์เตอร์นะแล้วก็ คิดว่าเขาน่าจะถูกใจตัวของเสี่ยวชายก็เลย feel แบบต๊ออะ feel ต๊อแล้วก็ยิงคำถามเลยว่า ชอบผู้ชายหรือเปล่าอุ้ย เนาะคือแบบดูออกเลยเนาะซึ่งเอาจริงตัวของเสี่ยวชายก็เปิดตัวเลยนะว่าเป็นเกย์ซึ่งก็ชอบดีเนาะก็ตรงๆดีเนาะซีรีส์วาย เนาะจะเปิดตัวอะไรแต่ว่าด้วยความที่เป็นซีรีส์วายจีนเนี่ยก็ไม่คิดเนาะนั่นแหละก็เปิดตัวแล้วก็มีการคอมเมนต์หน้ากันนะอันนี้ก็ต้องรอติดตามนะครับผมว่าคู่นี้นี่ก็น่าจะแซ่บไม่เบาเหมือนกันเอ้ย นะไอ้คู่รองนี้ก็น่าสนใจมากๆนะครับผมเนาะก็ต้องรอติดตามกันคลิปนี้ก็เป็นคลิป recap ครั้งแรกของเรานะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะทำออกมาได้ เป็นยังไงนะครับผมทุกคนสามารถคอมเมนต์ลงมาได้เนาะ ก็จริงๆก็ทำมาก็แบบอยากจะมาบอกต่อนะทุกคนซีเรื่องนี้ นานๆทีเนาะมันจะมา <laughs> แต่รู้สึกว่าช่วงเนี้ย ซีรีส์วายจีนกำลังตีตลาดมา global แบบ เต็มที่มากนะครับผมเนาะอันนี้ก็ต้อง อยากให้ทุกคนเนาะไปติดตามดูกันนะ เนาะงานคุณภาพเนาะฝั่ง production เขาก็ไม่ธรรมดานะครับผมเนาะส่วน ใครที่สงสัยว่าเอ้ยทำไมถึงมาทำคลิป recap แล้วไม่มาทำทำไมถึงไม่ทำคลิป reaction นะครับ ง่ายๆเลยครับมันทำไม่ได้ติดลิขสิทธิ์เนาะ จริงๆเราก็ทำลงมาแล้วหนึ่งตอนแต่ก็ส่งไปก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะก็หมายความว่าเขาไม่ให้ทำนะมันไม่ใช่ลิขสิทธิ์ที่เราคุ้นเคยที่แบบขอทำกันบ่อยๆเนาะ นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ฝากไว้นะครับผมใครคิดเห็นยังไงกับคลิป recap เราดีไม่ดีหรืออะไรก็ complain ได้เนาะพิมพ์มาได้มานั่งหวีดกันได้มีอะไรที่แบบเอ้ยเราอาจจะ วิเคราะห์หรือดูตกหล่นไปอะไรยังไงก็แนะนำกันได้เนาะแต่ว่าอย่า spoil นะทุกคนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมดูไปแค่2ตอนเองนะผมดูไปแค่2ตอนเนาะก็อย่าเพิ่ง spoil ล่วงหน้ากันนะก็ spoil กันใน EP 1ก็ได้ว่าแบบ อาจจะมีแบบบางส่วนที่ผมดูพลาดไปนะครับผมแล้วก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะฝากไว้เท่านี้นะครับกับพบ กับคลิป recap นะครับผมซีรีส์ Revenge Love ศัตรูหัวใจคือแฟนใหม่ผมเองนะครับผมเนาะฝากไปติดตามกันเยอะๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ